สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาเข้าเวรดึกกัน บรรยากาศก็อยากจะเงียบๆ ยุงหลายคักพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่ได้ตัด วันนี้เรามาเฝ้ารถจักรยานยนต์ หรือแมงกะไซ วันนี้เราเข้าเวรอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะเป็นประมาณนี้ บรรยากาศเงียบเหงาครับ บรรยากาศเงียบเหงามาก วันนี้เราก็มีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ดนๆ เฮากะออกย่าง รถก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับ มาจอด บรรยากาศยามค่ำคืน <coughs> ของวันนี้นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนของมื้อนี้ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นสร้างใหม่นะครับ ตึก แล้วยามใดบุนี่ครับ อันนี้ก็สกายวอล์กครับ บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย อยู่จั่งซี้แหละครับ ผู้เดียว ลมเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้ว <coughs> ผู้ใดอีกมา เอ้า มาแต่ไส
น้ำเด้
ฮะ
น้ำ
เจ้าอยู่ไส
โอ้ อยู่แฟลต 14 นี่ แฟลต 13 14
มายามใดข้อยคือบ่เห็น
โอ้ ก็เห็นนั่งอยู่หั่นเด้
ข้อยบ่เห็นเจ้าเนาะ
เรื่องถ่ายวิดีโอเลยติ
ข้อยบ่เห็นเจ้าเนาะ
ถ่ายวิดีโอเลยติ
ถ่ายวิดีโอเอาเลย
ส่งเข้ากลุ่มได้อยู่บ่
บ่ได้ส่งเข้ากลุ่ม เขาเรียกว่าไลฟ์สด เจ้าอยู่แฟลตบ่ เขาเจ้าอยู่แฟลตครับ บ่มีห้องน้ำเข้า เขาเจ้าย่างมาเข้าอยู่หม่องผมอยู่ครับ บางหม่องก็ลำบากครับพี่น้องเอ้ย น้ำไฟบ่มี ห้องน้ำห้องท่าบ่มีเข้า บางคนเขาเจ้าก็สำบาย ไปอยู่หม่องจุดที่สะดวกสบาย มีเครื่องอำนวยสะดวก น้ำร้อน ห้องน้ำ หม่องอยู่หม่องกิน ของผมกะบ่ค่อยมีอิหยังดอกครับ อย่างดีแค่อยู่ตึกครับ อยู่ลานจอด มันก็มีห้องน้ำในตัวครับ ปวดท้องก็ย่างเข้าได้ครับ โอเคครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ผมจักสิไปถ่ายอิหยังนำเขา บ่มีแนวถ่ายครับพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อครับ โมครับ สาระไม่มี บ๊ายบาย สวัสดีครับ